จากวิสัยทัศน์ องค์กรเปี่ยมสุข เศรษฐกิจรากฐานมั่นคง สังคมเข้มแข็ง สิ่งแวดล้อมยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูล ดำเนินการทบทวนยุทธศาสตร์สำนักงาน ทบทวนผลการดำเนินงาน โครงการริเริ่มสร้างสรรค์ปีที่ผ่านมา และพิจารณาโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2556 และจัดประชุมถ่ายทอดตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายจากระดับหน่วยงาน สู่ระดับบุคคลตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 จำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2556 และครั้งที่ 2 จัดกิจกรรมการลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ภายในระดับหน่วยงาน ในวันที่ 29 มีนาคม 2556 พร้อมทั้งซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติงาน ตามตัวชี้วัดคำรับรอง การปฏิบัติราชการ และการดำเนินงานโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2556 ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกล่าวคือ การลดอัตรากำลังของข้าราชการ และการถ่ายโอนอำนาจลงสู่ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น ภายในอนาคตอันใกล้ พื้นที่การทำงานพัฒนาชุมชน ซึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลในปัจจุบัน จะปรับเปลี่ยนเป็นเทศบาลต่อไป ส่งผลให้ภาครัฐต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานที่เหมาะสม ปี 2556 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูล ได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการสร้างสันติสุข และกำหนดโครงการบุหงาสโตยหลากสี ชุมชนสันติสุข เป็นโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ประจำปี 2556 คำว่าบุหงาหมายถึง ดอกไม้ชนิดต่างๆ สโตยหมายถึงชื่อจังหวัดสตูล มาจากคำในภาษามาลายูว่า สโตย หมายถึงต้นกระท้อน ซึ่งในความหมายของโครงการหมายถึง เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดสตูล และกลุ่มองค์กร เครือข่าย และชุมชนที่มีศักยภาพหลากหลาย เสมือนหนึ่งดอกไม้ต่างพันธุ์ต่างสี หากเบ่งบานในคราวเดียวกัน จะทำให้ชุมชนอยู่อย่างมีความสุข จากแนวคิดข้างต้น จึงได้มีแนวคิดในการที่จะค้นหาศักยภาพที่หลากหลายเหล่านั้น เสริมสร้างพลังและองค์ความรู้ให้มีความโดดเด่นมากขึ้น เพื่อกำหนดทิศทางการสร้างผลงานของตนเองตามความถนัด การคัดเลือกพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน และกำหนดภารกิจการขับเคลื่อนผลงาน ให้ปรากฏผลงานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม ขณะเดียวกันกลุ่มองค์กรเครือข่ายหรือชุมชน ก็จะได้รับผลจากการขับเคลื่อนผลงานเหล่านั้นโดยตรง และจากการขับเคลื่อนผลงานของแต่ละคน โดยกำหนดขั้นตอนและมาตรการดำเนินงานที่สำคัญ ที่ยืดหยุ่นให้ทุกอำเภอไปปรับใช้ได้ในพื้นที่ดังนี้ 1. ทีมงานพัฒนาชุมชนคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย 1 หมู่บ้าน โดยคัดเลือกจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี 2553 ถึง 2556 2. คัดเลือกผู้นำ ผู้นำกลุ่ม องค์กรในหมู่บ้านเป้าหมาย 3. ผู้นำคัดเลือกครัวเรือนเป้าหมาย 4. ร่วมกันสร้างตัวชี้วัดทีมสร้างสรรค์ 5. ร่วมกันสร้างตัวชี้วัดชุมชนสันติสุข 6. จัดทำแผนการขับเคลื่อนในชุมชน 7. พัฒนาทีมงาน ผู้นำ ครัวเรือนเป้าหมายและชุมชน ตามกระบวนการพัฒนา 8. ถอดบทเรียนผลการดำเนินงาน 9. จัดตลาดนัดแสดงผลงาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผล ผลการดำเนินงาน อำเภอเมืองสตูล ทีมงาน ใจถึงไปถึงจำนวน 13 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านเกตรีหมู่ที่ 3 ตำบลเกตรี ด้วยตัวชี้วัดทีมงานคือ การสร้างพลังทีมงานให้เป็นหนึ่งใจเดียวกัน ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 9 ตัวชี้วัด ชุมชนสันติสุข 9 มีเฉลิมพระบารมี ร9 ส่งให้บ้านเกตรีชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัด อำเภอละงู ทีมหลากหลายสไตล์ละงูจำนวน 11 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านคลองน้ำเค็มหมู่ที่ 16 ตำบลละงู ด้วยตัวชี้วัดทีมงาน 4 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 8 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 2 ไม่ 6 มี อำเภอทุ่งว่า ทีมสุไหงอุเปรวมใจ สร้างชุมชนสันติสุขจำนวน 9 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านป่าแก่บ่อหินหมู่ที่ 1 ตำบลป่าแก่บ่อหิน โดยตัวชี้วัดทีมงาน 2 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 10 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 5 ไม่ 5 มี อำเภอท่าแพ ทีมพชสร้างสรรค์ สานฝันหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 10 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านท่าแพใต้ หมู่ที่ 5 ตำบลท่าแพ โดยตัวชี้วัดทีมงาน 2 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 10 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 4 ไม่ 6 มี อำเภอควนโดน ทีม รวมมิตรพิชิตงานจำนวน 9 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลย่านซื่อ ด้วยตัวชี้วัดทีมงาน 1 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 8 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 6 ต้อง 2 ไม่ อำเภอควนกาหลง ทีมกลีบกาหลงบานสะพรั่ง สร้างสรรค์ชุมชนจำนวน 9 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านน้ำราหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งนุ้ย ด้วยตัวชี้วัดทีมงาน 2 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 12 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 4 ไม่ 8 มี 4 ด้าน อำเภอมะนัง ทีมก้าวแรงม้ายัง สร้างสรรค์ชุมชนสันติสุข จำนวน 9 คน ดำเนินงานในพื้นที่บ้านมะนังหมู่ที่ 5 ตำบลปามพัฒนา โดยตัวชี้วัดทีมงาน 2 ตัวชี้วัด ขับเคลื่อนชุมชนด้วย 9 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด สผอ.ผลสรุปของนวัตกรรมการดำเนินงาน 1. กระบวนการทำงานด้วยนวัตกรรม ทีมสร้างสรรค์ชุมชนสันติสุข ทำให้ลดขั้นตอนการปฏิบัติงานลง 2. งานที่ทีมงานไปปฏิบัติมีความสมบูรณ์ เนื่องจากทีมงานสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกัน 3. ในทัศนะของผู้นำชุมชน ทุกคนได้ร่วมคิด ร่วมทำ มีความรู้เพิ่ม มีความมั่นใจในการทำงาน และมีความรู้สึกใกล้ชิดผูกพันกับข้าราชการด้วยความเข้าใจกัน 4. การทำงานส่งผลให้ชุมชนมีความประนีประนอมกัน ไม่มีความรู้สึกโดดเดี่ยวในการทำงานพัฒนาชุมชน นำนวัตกรรมไปสู่การสนับสนุน การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ให้บรรลุผลสำเร็จได้ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ระดับความสำเร็จของร้อยละ เฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ในการบรรลุเป้าหมายของการดำเนินงาน ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการกรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 PA จำนวน 6 ตัวชี้วัด ในภาพรวมผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 2 มีรายละเอียดดังนี้ ตัวชี้วัด 1.1.4 ร้อยละที่เพิ่มขึ้นของรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน เฉลี่ย 3 ปีย้อนหลัง ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ยอดจำหน่ายณเดือนสิงหาคม 2556 จำนวน 465,485,829 บาท ตัวชี้วัด 1.1.6 รายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น ผลการดำเนินงานการจัดเก็บข้อมูลปี 2556 รายได้เฉลี่ยในภาพรวมจังหวัดจำนวน 56,691 บาท ตัวชี้วัด 1.2.1 ร้อยละของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบมีความสุขมวลรวม ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ตัวชี้วัด 1.2.2 ร้อยละที่ลดลงของครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ จปฐ.ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ครัวเรือนยากจนคงเหลือ 2 ครัวเรือน ตัวชี้วัด 1.2.3 ร้อยละของผลิตภัณฑ์ชุมชนเป้าหมาย ผ่านการรับรองผลการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์จาก KBO ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก KBO จังหวัดจำนวน 19 ผลิตภัณฑ์ ตัวชี้วัด 1.2.4 การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ระดับความสำเร็จของร้อยละเฉลี่ย ถ่วงน้ำหนักในการบรรลุเป้าหมาย การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการกรม และแผนปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ร้อยละสะสมของการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณของกรม ปี 2556 โดยเกณฑ์ผลการเบิกจ่ายในไตรมาสที่ 4 ร้อยละ 94 ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 จำนวนเงินที่เบิกจ่ายได้จำนวน 15,307,811 บาท 64 สตางค์ จากงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจำนวน 15,931,844 บาท คิดเป็นร้อยละ 96.14 ตัวชี้วัดที่ 1.4 ระดับความสำเร็จของการบรรลุเป้าหมาย การดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงที่กรมมอบหมาย จำนวน 3 ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัด 1.4.1 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเสนอโครงการ และได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด คกสจ. จำนวน 37,919,311 บาท คิดเป็นร้อยละ 54.17 ของวงเงินที่ได้รับการจัดสรร 70 ล้านบาท ตัวชี้วัด 1.4.2 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ตัวชี้วัดที่ 1.5 ระดับความสำเร็จของการบริหารยุทธศาสตร์ของหน่วยงานตามแนวทางที่กำหนด ผลการดำเนินงานอยู่ที่ระดับ 5 ตัวชี้วัดที่ 1.6 ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการ ผลประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ 5 คือ พึงพอใจมากกว่าร้อยละ 85 และนี่คือผลจากการดำเนินงานผ่านนวัตกรรม ทีมสร้างสรรค์ ชุมชนสันติสุข ซึ่งมีต้นแบบในพื้นที่ 7 หมู่บ้าน และพื้นที่ขยายผลอีก 7 หมู่บ้าน จากทั้ง 7 อำเภอ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูล